ปี 2030 การมีเงินสด 1 ล้านบาทอาจหมายความว่าคุณคือคนจน ฟังไม่ผิดครับ เงินล้านที่คุณฝันอยากมีในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า มันอาจซื้อได้แค่ความว่างเปล่า ลองหลับตาแล้วย้อนเวลากลับไปครับ สมัยปู่ย่าเราก๋วยเตี๋ยวชามละกี่บาท 3 บาท 5 บาทใช่ไหม ตอนนั้นใครมีเงินแสนคือเศรษฐี ใครมีเงินล้านคือราชา แบงค์ร้อยใบเดียวเลี้ยงเพื่อนได้ทั้งกลุ่ม เราถูกสอนมาตลอดว่าตั้งใจเรียน หางานทำ เก็บเงินให้ได้ล้านแรกแล้วจะสบาย คำสอนนั้นมันเคยจริงครับ แต่มันเคยจริงเมื่อ 30 ปีก่อน ตื่นมาดูความจริงปีนี้สิครับก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย 50 บาท พิเศษใส่ลูกชิ้น 60 บาท เงินเดือน 15,000 บาท สมัยก่อนอยู่สบาย เดี๋ยวนี้แค่ค่ากาแฟ ค่ารถ ค่าเน็ต ก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว คุณรู้สึกไหมว่าเราวิ่งเร็วขึ้น เหนื่อยมากขึ้น แต่ทำไมเส้นชัยมันขยับหนีเราไปเรื่อยๆ เหมือนหนูถีบจักรที่วิ่งแทบตายแต่อยู่ที่เดิม เงิน 1 ล้านบาทวันนี้ ซื้อรถญี่ปุ่นคันเล็กๆ ได้แค่คันเดียว ซื้อคอนโดห้องรูหนูชานเมืองยังแทบไม่พอ นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่ดังลั่นอยู่ข้างหูคุณ แต่คนส่วนใหญ่แกล้งไม่ได้ยิน ศัตรูตัวร้ายไม่ใช่โจรปล้นธนาคาร แต่มันคือเงินเฟ้อ มันคือโจรล่องหนที่แอบขโมยเงินในกระเป๋าคุณทุกวินาที โดยที่คุณไม่รู้ตัว ลองจินตนาการถึงปี 2030 ดูสิครับ ถ้าเงินเฟ้อยังพุ่งแบบนี้ ข้าวกระเพราไก่อาจจานละ 120 บาท ค่ารักษาพยาบาลอาจแพงขึ้น 3 เท่า วันที่คุณเกษียณ เงินเก็บ 1 ล้านบาทที่คุณอุตส่าห์อดออมมาทั้งชีวิต อาจมีค่าเท่ากับเงินแสนเดียวในวันนี้ คุณจะอยู่ยังไง ตอนนั้นคุณแก่ตัวลง เรี่ยวแรงไม่มี แต่ค่าครองชีพกลับสูงขึ้นเสียดฟ้า นั่นไม่ใช่ความมั่นคงครับ นั่นคือหายนะที่รอระเบิด ความน่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือความคิดที่ว่าการถือเงินสดคือความปลอดภัย ผิดครับ ในยุคนี้การกอดเงินสดไว้เฉยๆ คือความเสี่ยงที่สุด เงินสดคือก้อนน้ำแข็ง วางทิ้งไว้เฉยๆ มันก็ละลายหายไปเอง คุณทำงานแลกเหงื่อแลกเวลาชีวิต เพื่อสะสมสิ่งที่ด้อยค่าลงทุกวันเนี่ยนะ มันยุติธรรมแล้วเหรอ เลิกหลอกตัวเองว่ารวยเพราะตัวเลขในบัญชีเยอะ ให้ดูที่อำนาจในการซื้อของมันต่างหาก แล้วทางรอดคืออะไร หยุดเก็บกระดาษครับ เปลี่ยนกระดาษที่ด้อยค่าให้เป็นทรัพย์สินที่เติบโต ที่ดิน ทองคำ หุ้นพื้นฐานดี หรือความรู้อะไรก็ได้ที่ชนะเงินเฟ้อ อะไรก็ได้ที่ปี 2030 มันจะมีค่ามากกว่าวันนี้ คนรวยไม่ได้สะสมเงินครับ เขาสะสมทรัพย์สิน อย่ารอให้ถึงปี 2030 แล้วค่อยร้องไห้ เริ่มศึกษาการลงทุนตั้งแต่วินาทีนี้ ก่อนที่เงินล้านของคุณจะกลายเป็นแค่เศษเงิน ถ้าไม่อยากจนลงโดยไม่รู้ตัว กดติดตามช่องนี้ไว้ครับ แล้วเราจะรอดไปด้วยกัน